สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านปงท่าข้ามนะครับ ตำบล
บ้านปง
ตำบลบ้านปงนะครับอำเภอสูงเม่น
จังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่นะครับ วันนี้มาเจอฝูงวัว ฝูงหนึ่งนะครับ ประมาณเกือบ10ตัวนะครับ เป็นบราห์มันนะครับ
มันแห้เลย
เป็นบราห์มันเลือดสูงนะครับ นี่ตัว แต่ละตัวนี่โครงสร้างสูงใหญ่มากนะครับ พอดีมาเจอคุณพ่อเกษตรกรท่าน ดูแลวัวฝูงนี้อยู่ครับ ก็เลยขออนุญาตท่านพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์การเลี้ยงวัวนะครับ เดี๋ยวจะมาพบปะพูดคุยกับคุณพ่อที่ดูแลวัวฝูงนี้กันนะครับ พ่อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ่อขออนุญาตแนะนำตัวพ่อชื่ออย่างจ้ะครับ
พ่อศรีเสรีพุ่งเพียงครับ
พ่อสี
เส
พ่อเส
เสรีพุ่งเพียง
อ๋อนามสกุลเสรีรุ่งเรื่อง
พุ่งเฟี้ยงครับ
ฟุ้งเฟื่อง
ครับ
อ๋อพ่อเสนามสกุลเสรีฟุ้งเฟื่อง
พ่อเสรี
พ่อเสรี
นามสกุลพุ่งเฟี้ยง
อ๋อพ่อเสรีนามสกุลฟุ้งเฟื่อง
ครับ
พ่อเลี้ยงงัวมานี่กี่ปีแล้วนี่
ตั้งแต่ปี56ครับ
ปี56โหงัวของพ่อนี่เป็นงัว ประมาณเลือดสูงนั่นเนาะ
ประมาณครับเลือดสูงเลือดร้อยนะครับ
พ่อไปหามาจากทางใดนี่
ต้น ทั่วไปครับเพราะว่า นี่ยกฝูงเข้ามาครับ
อ๋อไปยกฝูงเขามา
ครับครับ
อ๋อพ่อยกฝูงครั้งแรกนี่พ่อเอามาตัวใดนี่
เอามาตกอยู่220,000ครับ
202,000ตอนนั้นกี่ตัวครับ
ประมาณ8ตัว
8ตัวโอ้ตอนนี้เหลืออยู่นี่กี่ตัวป่อ
เหลือตัวนี้เหลืออยู่9ตัว ขายไปตะวาตัวเพราะว่าขายไปตัวตะวา50,000ตัวเดียว
ตัวเดียว50,000ตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่50,000
ครับ
งัวมันเลย
มันได้2 เดือน
มาได้2 เดือน
ครับ
พ่อก็ขายออกกูปี
ครับเอาว่าหาย้อยเอามาคนเดียวเนาะคนเท่า เลี้ยงมันบ่ใครแป้นะ
ครับ
แม่นะแม่ดำๆนั่น72,000นะ
โอ้เขามาเฮืออะไรล่ะ
ครับเจ้าของเขาจะซื้อคืนแต่แม่บ่ขาย
อ๋อแฟนของป่อบ่ฮือขายเตอ
บ่ขายอย่าพอลูกมันกัน
นอกจากป่อเลี้ยงนี่แล้วก็มีแฟนป่อมาช่วยตัว
ก็บัดนี้แกบ่มาแกไปทำงานก่อสร้างพุ่น
อ๋อ
แกเป็นช่าง
อ๋อ <laughs> มีแฟนเป็นช่าง
ครับ
อ๋อ
บอกเคยเอาไปสอบ อยู่ใบยก แกติดใบยกมา
อ๋อ
ใบยก2ประตูน้ำนะ
อ๋อเป็นช่างนะ
ครับ
เออ
ช่างปูน
เป็นช่างปูน
ครับ
แต่ก่อนป่อก็เป็นช่างด้วยก่อน
ครับพอทำงานอยู่วัน2 ปีไอ้ใบยก2ประตูน้ำนะ
ครับ
เป็นสำเร็จหมดเลย84 จัน
อ๋อคือดูแลตึกนั่นเลยนะ
บอผมก่อสร้างกะก่อสร้าง
ก่อสร้างอ๋อผมนึกว่า
เอาแม่ไปก่อสร้างเลย
อ๋อไปทำงานก่อสร้างตึกใบยก2อะนะ
เออพอได้ทำงานอยู่2 ปีพอได้200,000 250,000แม่ไปทำงานได้ปีเนี่ยแม่ได้120,000ก็เริ่มมาซื้องัวนี่
ซื้องัวนี่เนาะโอ้ดีเนาะ แล้วพ่อก็จะได้ออกจากงานก่อสร้างหรือมาเลี้ยงงัว
เพราะว่าเขาแก่ตัวเนาะอายุ68แล้วครับ
ตอนนี้พ่ออายุ68
ครับ
ก็เลยคิดว่ามาเลี้ยงงัวมันจะ
เลี้ยงงัวนี่กว่า
ดีกว่าเนาะ
ป้อสตาร์ทแรกป้อซื้อ 120,000 ปี๋ 56 นะ
ครับ
ป้อขายได้ 450,000
เลี้ยงกี่ปี๋ถึงจะได้ 450,000 นี่
2 ปี๋
เลี้ยง 2 ปี๋ได้ 450,000 ก็คืนทุน 2 ปี๋นี่คืนทุน
คืนทุนเลย ป้อได้รถปิกอัพสองคัน
จากก๋านเลี้ยงงัวนี่
เออ เลี้ยงงัว ซื้อสดเลยนะ
อ่าฮะ
ไอ้ไทเกอร์ 200,000 แล้วก็ซื้อปิกอัพธรรมดาตี้ป้อขับ ลากเปียงลากหญ้าเนี่ย
แหมคันนึ่ง
อยู่ 80,000
80,000 อ๋อ
อะหยังบ่จีเต้ามัน แต่มันจ๊าหน้อย เพราะมันเป๋นเงินปี๋เนาะ
ครับ 2 ปี๋แรกเนี่ยคือคืนทุน
คืนทุนเลย
แล้วปี๋ต่อมาก็คือได้รถ ได้รถ ได้หยังมานะ
ได้รถมา
แสดงว่าป้อก็ขายออกกู้ปี๋
เออ ขายออกกู้ปี๋อะ
ปี๋ไหนก็สักประมาณกี่ตั๋วนี่ป้อ
ปี๋นึ่งก็ประมาณสัก ห้าแม่ ห้าแม่ก็ขายลูกไปห้าตั๋ว ปี๋นี้ขายลูกมันไปละสามตั๋วแล้ว
ปี๋นี้นะครับ เฉพาะปี๋นี้สามตั๋ว
เออ
ตกอยู่เต้าใดนี่สามตั๋วนี่
สามตั๋ว ตั๋วแรกนั่นตกอยู่ 23,000
ตั๋วผู้ตั๋วแม่นะ
ตั๋วผู้ เพราะว่าเขาว่าเขา
ผู้ก๊อกนี่นะเนาะ
งัวก๊อก เขาว่าเขาใค่ได้ไปแป๋งงัวป้อมันงามเนาะ
ครับ
เป๋นงัวพัน
ครับ
100%
ครับ
ตั๋วตี้สองขายไป 20,000 เป๋นงัวแม่เขามาลู่เอา
ครับ
เพราะเขาแป๋งพันธุ์ไง
ครับ
ป้อก็เลยปล่อยไป ตั๋วตี้สามมันเป๋นงัวจ๋นเนาะ
ครับ
ป้อขายไป 15,000
15,000 แล้วตะวานี่ขายไปแหม
ตะวานี่ขายไปตั๋ว ตกอยู่ 50,000
50,000 รวมเฉพาะปี๋นี้นี่ขายไปแสนปลายละ
แสนปลายละ
โอ้ สุดยอด สุดยอด
สุดยอดเลย
<laughs> แล้วถ้าเทียบกับสมัยก่อนตี้ไปทำงานก่อสร้างกับเลี้ยงงัวได้ดีกว่านี่
มันค่อยๆ เสมอกั๋นนะครับ
เสมอกั๋นเลย
เพราะว่าก่อสร้างมันมีโอเนาะ
ครับ
แต่ก่อนก่อสร้างมันก็ปอตกอยู่วัน 300 อะ เป๋น
วัน 300
ช่างใหญ่นะ
ครับ
จะได้ทำงานนัก ปิดประตู๋ก็อย่างก็ เพราะว่างานจะอยู่กับบริษัทซีพีคอนกรีต
ครับ ก็คือป้อนี่ก็คือทำงานเฉพาะ
ครับ
คือจุดตี้จะต้อง
จุดตี้
ติดตั้งอย่างนี้เนาะ บ่ได้ไปยกปูนยกอย่างนั้นเนาะ
บ่ได้ไปหยัง อยู่ระยะจากย้ายจากนายกสองประตู๋น้ำป่องมาอยู่แอร์พอร์ต แอร์พอร์ตเจียงใหม่
แอร์พอร์ตเจียงใหม่
เออ เจียง
มาแป๋ง
สบายแล้วกำนั้นเป๋นเซฟตี้ ใส่หมวกขาวแล้ว
โอ้ สุดยอด สุดยอด <laughs> ได้เป๋นเหมือนโฟร์แมนไอ้ตั๋วเนาะ ครับ เปิ้นฮ้อง
มันอยู่กับเขาละ
ครับ
เป๋นคล้ายว่าเฮาอยู่กับเขา 3-4 ปี๋แล้วเนาะ
ครับ
เขาก็ไว้ใจ๋เฮาเนี่ย
ครับ
แล้วเขาไปเยียะโรงเบียร์ไฮนิเก้น มันอยู่ไซน้อยไซใหญ่อยู่สุพรรณบุรี
ครับ
นั่นก็ติดลูกบิดอย่างเดียวนะ
ครับ
บิดประตู๋
คือป้อนี่จะเก่งเรื่องก๋านติดตั้งประตู๋หน้าต่างเนาะ
เยียะมาหมดอะครับ เยียะฮั้วเยียะหยังกับแม่นะ
ครับ
มาออกมาก็มาเหมาอยู่นี่ปี๋ก่อนนะ
ครับ โอ้
เดี๋ยวนี้เลิกละ แม่บ่เลิก
ครับ
เพราะแม่ได้วัน 500
อ๋อ ต๋อนนี้แม่ได้วัน 500
ครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
แต่บ่ยั้งไง
ครับ แม่อายุเต้าใดแล้วนี่
ได้ 69
โอ้ แม่อายุ 69
เออ แม่แก่ไปปี๋
ยังทำงานก่อสร้างอยู่
เออ ทำงานก่อสร้าง
โอ้ เงิน
แกเป๋นช่างก็ว่ามันสบาย ก็จะได้ติ้วเนาะ
ครับ
ยังจะหาขึ้นปูนกับปันเดียวอันน่ะ
อ๋อ แกเป็นคนโบกคนสาบ
คนโบก คนสาบ จับเสี้ยม
โอ้ สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวมาผ่องัวป้อกันนะครับเนาะ
เออ เออ
ไป เดี๋ยวไปดูงัวครับ วัวของคุณพ่อท่านซื้อมาได้ทุนคืนหมดแล้วท่านผู้ชม ได้กำไรขายทุกปีครับคุณพ่อ ปีไหนก็แสนปลาย แสนปลายจะตลอดเนาะ
ครับ
โอ้
นี่ โอ้ โอ้
สูงครับ ดูเทียบกับคุณพ่อแล้ว <laughs> วัวสูงมาก นี่ครับ ดู ดู โอ้ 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 อย่างสูงครับ นี่ โอ้ ตัวนี้ท่านผู้ชม <laughs> อย่างสูงครับ โอ้ ป้อสูงเต้าใดนี่
165
โอ้ ตัวนี้บ่ต่ำกว่า 140 น่าจะ 47 48 โอ้ สูง สูง ป้อแล้วผมบ่หันมีป้อพันธุ์คุ้มฝูง เปิ้นไปเอาจากตางใดมาผสมนี่
ว่าอัน ป้อผสมเทียม
ใจ้ผสมเทียม คือหมอหยังมาผสมครับ
หมอที
หมอที อ๋อ
ทีคนโพ
ครับ
บ้านหลวง
ปกตินี่ป้อจะชอบใจ๊น้ำเจื้อของสายพันธุ์อย่างนี้มาผสมไหม
ไอ้บราห์มันแดงครับ
ใจ๊บราห์มันแดง โอ้ ตัวนั้นลูกของอย่างนี้จ๋ำได้ก่อครับ
ลูกแม่นั่นนะ
อ๋อ ลูกแม่แดงปู้นนะครับ
แม่แดง ลูกแม่นี่นี่
ครับ โอ้ แล้วน้ำเจื้อนี่ก็ป้อก็คือขอหื้อเป๋นน้ำเจื้ออะหยังก็ได้เจ้า
บ่ ต้องเรียกเอาบราห์มันแดงเลยครับ
เลือกบราห์มันแดง
นี่ตกอยู่ 33,000 นี่ กู้นี่
อ๋อ กู้นี่เขามาหื้อแล้ว 33,000
แต่บ่ขาย บ่เอาไว้แป๋งป้อมัน เป๋นก๋านเอาไว้ผสม
ครับ ตัวนี้นะครับ โอ้ 33,000 สูงอยู่นะเนี่ย 130
เนี่ย ประมาณ 130
130 ขึ้นแล้วเนาะ
งัวได้ 7 เดือนนะครับ
ตัวนี้นะ
ครับ 7 เดือน
โอ้ สูง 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 ถ้า 7 เดือนนี่อย่างสูง
7 เดือน
โอ้ งาม งามครับ วัวของคุณพ่อ
กู้หลังนี่ 80,000 เขามาหื้อแล้ว แต่ป้อบ่ขาย
กู้แม่ลูกนี่นะครับ
เออ กู้แม่ลูกนี่
อ๋อ คู่นี้นะครับท่านผู้ชม
กู้แดงๆ นี่ตกอยู่ 85,000 นี่
อ๋อ กู้แม่ลูก ลูกตัวผู้นี่นะ
เออ น่ะ 85,000 อ๋อ อันนั้นตกอยู่ 80,000 กู้ตี้เดินมาปุ้นนะ
อ๋อ เฉลี่ยตี๋เป๋นกู้ละ 80,000 โอ้ 38 อย่างวะ 38 24 240,000 แล้ว โอ้
เนี่ยน้อง เนี่ยน้อง
แม่มะ เอ้ย แม่มุกตัวนี้ต้องเหรอครับ
ต้อง 4 เดือนหมดอะ ผสมวันเดียวกั๋นหมดเลยนี่
นี่นะ
ครับ
โอ้ มันเป๋นสัตว์รอบเดียวเลย
ครับ
รอบเดียวกั๋นเลย
ครับ
โอ้ สุดยอด สุดยอด เอ๊ะ เนี่ย ได้จะใดนี่มันถึงเป๋นสัตว์รอบเดียวกั๋นได้นี่
มันคล้ายว่ามันให้ป้อนี่กลางภาษาป้อก็เกี่ยวหญ้ากิ๋นนะ
อ๋อ
บ่หื้อได้วิดได้ขาด แต่แม่นั่นลูกมันยังกิ๋นนมอยู่นะ
ครับ
แม่นั่นตี้ว่าลูกผู้แดงๆ นะ
ครับ
แม่นี่ มันนี่
7 เดือนเนี่ยยังกิ๋นนมอยู่อีก
ครับ
โอ้
บางตั๋วนี่กิ๋นฮ่วมน้องเลยนะ
อ๋อ กิ๋นตวยกั๋นเลย
ครับ
แบ่งของน้องมากิ๋น
ครับ
โอ้ แต่ป้อ อันนมเขาฮ้องนมอะหยังก็ นมน้ำเหลืองของมันอะ มันจะ
แต่ปอตอนนี้เดี๋ยวหยุด
ต้อง
เดี๋ยวอย่าฝังโป้ตั๋วนี้ไว้แล้ว
เพราะว่าถ้าน้องมันออกมา มันจะบ่ได้กิ๋นน้ำเหลืองนะ
เหมือนไอ้คุ้นๆ ทีแรก
เออ แม่น แม่นครับ เพราะว่าปี้ของมันจะไปดูดเอาหื้อหมด
นี่เดี๋ยวปอจะบอก
ป้อต้อง ถ้างัวต้องประมาณสัก 6 เดือน 7 เดือนเนี่ย ป้อต้องบ่ดีหื้อตั๋วปี้มันกิ๋น
มันได้ 4 เดือนแล้ว
ครับ เดี๋ยวมันจะกิ๋นนมหัวอะ นมข้นของมันอะ
ตี้เหลืองๆ นั่นนะเติมนั่นน่ะ
ครับ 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 นั่นน่ะ ต้องงัวเกิดใหม่จะต้องได้กิ๋นนะครับ
เดี๋ยวปอเดือนหน้านี่ปอก็จะปิดแล้ว
ครับ ครับ
แล้วฝังไว้ปอสามแล้ว
นี่ คุณพ่อเล่นวัวสวยวัวงามมาเลยครับ นี่บางคนก็เริ่มจากวัวไทยกี้ ไทยกลาง ไทยใหญ่ แต่คุณพ่อนี่เริ่มจากวัวลูกบราห์มันเลือดสูงเลยครับ เอามาเลี้ยงนะครับ แล้วก็ได้ผลนะครับ ได้ผลก็คือคุณค่าของมันก็สูงตามสายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมครับ เนื้อหนังงามเนาะป้อเนาะ เดี๋ยวป้อก็พัฒนาให้มันออกไปแดงเรื่อยๆ แต่นานี่
ยังเป็นแดง
นี่
นี่เขาก็โทรมาไปย่ำงัวแดงไง
ครับ
ก็ไปเอางัวแดง
อ๋อ ป้อจะมาซื้อเพิ่มอีก
เพิ่ม
โอ้ งัวแม่กู้แม่ลูกหมู่นี่ มีคนมาหื้อกู้ละ 80,000 ปลาย 80,000 ปลาย คือบ่ป่อยสักกู้เตื้อ
บ่ป่อย
แล้วไอ้แบงกัสตั๋วนั้นเนาะ แองกัสตั๋วเนี่ยได้มาจากไหนเนี่ย
แองกัส อันนั้นแต่เขาบอกเขามา อ๋อ เพราะว่าแต่ก่อนนั้น แม่ไปทำงานกับเขา แล้วก็เขามัดละมัดขว้างไว้เนี่ยพร้อม
ครับ
พอแล้วมาซ้อมเดี๋ยวนี้จะยึดลูกคืนน่ะมะ
ถ้าแองกัสกับบราห์มันเลี้ยงแบบไหนง่ายกว่ากันนี่
แองกัสเลี้ยงง่าย
มันเป๋นจะใดถึงง่าย
กิ๋นบ่เลือก
กิ๋นบ่เลือก
ปากเหลวอย่างแปะนี่ นี่ทีแรกปอมามีตี้โครงกระดูกนะนี่
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่รู้มันกิ๋นยังแปะเนี่ยเงียบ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  อ๋อ ปากเหลว
มันอยู่ตี้คนเลี้ยงตวยเนาะ
เลี้ยง
บางคนเนี่ยก็คืองัวกิ๋นดีแต่บ่มีเวลาหื้อ
บ่มีเวลามัน
ครับ
แล้วบ่มีมุ้ง บ่ปางมุ้งนะ
ครับ
มีมุ้งมีหยังหมด
ป้อนานี่ป้อก็เลี้ยงอยู่พื้นที่นี่ตลอด
เลี้ยง
แล้วนาตี้เปิ้นเนี่ย ตรงเนี่ยนาดู
ป้อเกี่ยว
ป้อไปไว้ในคอกอย่างเดียว
คอกแล้วเกี่ยวหญ้าให้กิ๋น
อ๋อ อ๋อ ป้อใจ๊วิธีเกี่ยวหญ้าหื้อกิ๋น
บ่ให้ได้เดินละ เกี่ยว
ครับ แล้วป้อมีแปลงหญ้าแปลงหยังก่อ
แปลงหญ้าถ้ามีปลูกเตข้างชลประทานแต่ป้อเกี่ยวทั่วไปเลย
อ๋อ ครับ แปลงหญ้าตี้ป้อปลูก ป้อปลูกนี่
ไอ้หญ้า ไอ้พันธุ์ ไอ้ก็ เป็นกอนี่คน
เป็นต้นเหมือนต้นอ้อยแหละ
ครับต้นอ้อย
อ๋อเนเปีย
เนเปีย
เนเปียนี่มันต้องซับฮื้อนะปอ
ปอมีโม
อ๋อมีเครื่องซับเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้สุดยอดสุดยอดมาเดียวนี่คนไอ้เลี้ยงวัวรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะปลูกหญ้าแพงโกล่า
แพงโกล่า
แพงโกล่านี่มันเหมือนหญ้าแพทย์เนาะปะเนาะ
หญ้าแพทย์
อันนั้นมันจะ
ปอนี่เป็นกอ
ครับ
เป็นกอนี่สบายนะ เอามาแบกหนึ่งมันใช้อยู่สองถุงฟาง
ใช่ครับ
โม
แต่มันก็มันต้องใช้เวลาไง
ต้องใช้เวลา
หนึ่งเอาไปตัดเสร็จสองต้องมาบดมาโม่แหม แต่ถ้าเหมือนแพงโกล่าเนี่ย
แล้วมาเกี่ยวมาเลย
ครับเกี่ยวหรือว่าตัดปุ๊บก็เอามาให้มันกินได้เลย ปอมีแปลงนาก่อนนี่ มีนา
แปลงนาอยู่ 8 ไร่
โอ้ปอแบ่งสักไร่ก็พอแล้วนี่ เอาไว้
บ่ได้แบ่ง สวนประธานเนี่ยปอเกี่ยวเรื่องนั้น เพราะว่าถ้านานั่นเขาก็เอาเกียกไปล้อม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  ไปเหนียวไปพุ่น จากห้างมันนะ
อ๋อก็คือมันเดินข้างชลประทานตัว
เดิน
อ๋อก็ป้อก็เลี้ยง
สมมติถ้าสัก 3 โมงเราก็เอามาเอามันออกเดิน
ครับ โอ้อันบ่มีปัญหาแล้วถ้าจะนั่นนะเพราะว่าแถวนี้ก็บ่ใครมีงัวต่อได้เนาะ
มีกะ
มีแหละ
มันมีตั้งใต้บนสองสามฝูงกัน
อ๋อที่มีไอ้ปางอยู่ตั้งขวามือนะ
ห้องแบ่งเขตกันนะ
อ๋อ
ถ้าหมอถ้าเป็นภาคนี่แบ่งของปอ
อ๋ออ๋อ
เอาปอกะลวดก็ถึงเลยเนี่ยปุ๊บถ้า 3 โมงปุ๊บเขาปอกะเกี่ยวยางมันกินแล้วมาเจ้าเนาะ
ครับ
มาแลงก็ออกมาเดิน
ป้อก็เลี้ยงเหมือนเลี้ยงงัวไร่ทุ่งเนี่ยเนาะ
ไร่ทุ่ง
ผมนึกว่าป้อนาตกตงตกน้ามาป้อเอาไปขังไว้นี่ที่แต่ป้อก็ยังปล่อยอยู่เนาะ
ปล่อยกะเนี่ยปอล้อมหมดลวดหมดนี่
อ๋อ
เนี่ยปีไฟนะนี่
อ๋อ
พ่อปล่อยเนี่ยล้อมมาสองที
ครับ
ลายบุญตีถ้าเลี้ยงอันนี้สัก 3 วันหนึ่งเขาไปเลี้ยงปุ้น 3 วันพัดกันนี่
ครับ
แล้วก็กี่ไฟเหมือนกันนะ
ครับ ป้อได้เก็บเฟืองเก็บฟางไว้ให้มันก่อน
เก็บกะ
เก็บตัวอ๋อสุดยอด
เวลาเขามาเจ้าเจ้านี่เขาก็ถ้าสมมติว่าเขาออกสตาร์ทออกตี 5นะบอกตี 5นะ
ครับ
เอาหัวออกปุ๊บ
โอ้ออกเจ้าจนเนาะ
เพราะว่าปอเอาเฟียงนะเขายัดก่อนยัด
แมลง
หางปอกอไว้นะ
อ๋อแมลงยัดไว้
บอมาเจ้าแล้ว
อ๋อป้อออกจากบ้านไหมแต่น่ะ
ออกบอปอนอนเนี่ย
นอนเฝ้าเลย
ออกตี 5ปุ๊บปอออกเฟียงเขายัดเป็นซ่องเป็นซ่องกันนะ
ครับ
10 ซ่องก็ 10 มัด มันกินเวลาปอมาประมาณ 10 โมงพุ่น เกี่ยวยามานะ
ครับ อ๋อก็คือ
เจ้าต้องให้มัน
เออกินฟาง
กินฟางก่อน
ทุกครั้งเลย
ทุกเข้าทุกเจ้าเลย
ยกเว้นช่วงที่มาเอาออกตรงออกนาอย่างเนาะ
ตรงออกตรงออกนาก็เอาตาออกมันเดินห้อง
ครับแล้วมาแล้งมาเอากลับก่อนนี่ไทยเหมือนจะนี่
กลับกะ
อ๋อกลับไปใส่คอกเหมือนเดิม
บ่หาได้กลับอะถึงเวลา 3 โมงปุ๊บไปเปิดประตูตัวนั้น
ครับมันถึงหูเลยเนาะ
มันถึงพอตะแมงมันเด้อมันไปจ่อฮะนะ
<laughs> รอจะกลับบ้านนี่นะ
ออกไปปุ้นปุ๊บมันก็มันไปลูกกันแก๊บ
อ๋อ มันถึงเวลากิ๋นอาหารเพื่อเสริม
แกลบเสริม
ป้อใจ๊ไอ้แกลบเสริม
แกลบ
อาหารเม็ด อาหาร
อาหารเม็ดบ่มี
บ่มี
ป้อกิ๋นกล้วย
กิ๋นกล้วยกับแกลบ
กล้วยกับแกลบ
อ๋อ ถึงว่า เพราะว่าไอ้งัว ไอ้ประมาณเลือดสูงๆ เนี่ย บางครั้งมันต้องมีอาหารบำรุงเนาะ มีเสริม ป้อก็ใจ๊แกลบกับกล้วยเอาเนาะ
แกลบกับกล้วย
กล้วยนี่ โอ้โห ประหยัด งัว
ป้อปลูกไว้
ป้อก็ปลูกกล้วยเองอะ
ปลูกกล้วย
โอ้ สุดยอด สุดยอด
เพราะว่ามันปลูกก๋างต้งมันก็มี เพราะว่าอันนี้ เวลานั้นก็ปัดเอามา ปลูกมันก็ประมาณสักหวี
ครับ
สูนก็แกลบ
ครับ
ก็ลูกกั๋นหม่อมๆๆๆ มา เอ๊ะ มันเป๋นเต๊ก
โอ้ ถ้าไปเยียะก๋านอยู่นี่จะได้ก่อแบบนี้นี่
บ่ได้
บ่ได้
นี่ตกอยู่ 300,000 ป๋ายนี่
ใช่ ยังมีเงิน เมาเป๋นเงินเก็บเงินออมเนาะป้อเนาะ
นี่ตกอยู่ 300,000 ป๋าย ยังอยู่นี่นะ
ครับ ถือว่า 6 ปี๋มานี่ก็ โอ้โห ซื้อรถสองคัน
เออ
ได้มีเงินเก็บแหม 300,000
เออ
นี่ ตะกี้ผมหันห้างป้อหั้นมีป้อแป๋งฮอกเลย
เออ
ตังเพเปิ้นฮ้องฮอกหรือว่าฮ้องหยังก็กะล็อก ฮอก ฮอกเหมือนกั๋นเนาะ ฮอก ฮ้องฮอก ตะกี้ผมเปิ้นเอาไม้หยังแป๋งนั้น
ไม้แดง ไม้ดู่
ไม้แดง ไม้ดู่
สิงสัน ป้อแป๋งขาย
แป๋งไปขาย
แก่น 200
แก่น 200
งัวป้อเนี่ยแขวนหมดแล้วนี่
อ๋อ
กู้ตั๋วแขวนฮอกไม้
ครับ นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายไอ้ฮอกที่คุณพ่อทำแขวนวัวครับ นี่ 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 ไอ้ตัวดำตัวนี้นะครับ ไอ้แบงกัส แองกัสตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ที่ห้างของท่านนะครับ เดี๋ยวถ้านั่นผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าท่านไอ้ทำฮอก ทำกะล็อกเนี่ยครับ เสียงดังก๊อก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 เนี่ย นี่วัวของท่านแต่ละตัวนี่โครงสร้างใหญ่มากท่านผู้ชม ใหญ่ยาว สูงนะครับ สูงแต่ละตัวนี่ 140 บวกทั้งนั้นเลยครับ นี่ตัวแดงตัวนี้อายุ 7 เดือนนะท่านผู้ชม 135 นี่ โอ้ สูงมากครับท่านผู้ชม ใหญ่ๆ ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายไอ้งานฝีมือของคุณพ่อให้ท่านชมดูนะครับ นี่คือห้างนาของท่านนะครับ ตอนกลางวันท่านก็พักอยู่ในเนี่ยครับ แล้วท่านก็ทำงานฝีมือด้วยครับ มาดูฝีมือของท่านนะครับ นี่ <laughs> ทำฮอก ฮอกวัวครับ ท่านทำขายอันละ 200 ด้วยนะครับ นี่ท่านกำลังจะเจาะนะครับนี่ โอ้
ว่าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ละ
ลูกละ 200 ทำจากไม้ประดู่ไม้แดงท่านผู้ชม
ไม้แดง
นี่อุปกรณ์ของท่าน โอ้ นี่ <laughs> ท่านเป็นสล่าเก่านะครับ มีงานฝีมือเยอะแยะไปหมด ระหว่างที่รอเฝ้าก็ทำงานฝีมือประกอบไปด้วยนะครับ แก่นหนึ่งเนี่ย มันใจ๊เวลากี่วัน
นี่ก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนี่ นี่แหมแก่น
อ๋อ วันนึ่งได้กี่แก่นนี่
สองแก่น
โอ้ วันสองแก่นก็ได้วันละ 400
400
โอ้ <laughs> นี่คือรายได้รายวันของท่านนะ โอ้ วันละ 400 บาท โอ้ สุดยอด มีคนมาสั่งตลอดเลยเปล่า
สั่ง
อ๋อ
แต่พวกไอ้คนไทย แกยอมไปแขวนในรถแกนะ
อ๋อ ไว้โชว์ไว้อย่างงี้แล้วนะ
แขวนในรถเลย รถตี้เขาลากก็แก๊ง แก๊ง มาเนี่ย ทุกอย่างมันเป๋นไม้ชิงสัน
ครับ ครับ
ชิงสันแล้วมันหาเขียม อันนี้ไม้นี่หาง่าย ดูก็ไม้แดง
ไม้เก็ดดู
นั่นน่ะ
ไม้เก็ดนี่บ้านเฮาฮ้องประดู่ชิงชันอี
เออ ชิงชัน
อี
ถ้าเป๋นไม้ฮักนั่นแต่มันหายาก แต่บางคน
แต่บ่ใจ้ไม้ประยุงเนาะ
ใจ้พยุง
<laughs>
พยุงทำยังถ้าเป๋นไม้ฮักนั่น
พยุงทำยัง แต่ก่อนเนี่ยผมเข้าใจ๋ว่าไม้เก็ดกับไม้ประยุงเป๋นไม้เดียวกั๋น บ่ คนละอัน
แต่บัดนี้อันอย่างเดียวกั๋นแน่น
ก็ไม้เกือน่ะดู
ไม้เกือแตก
ไม้เกือแตกเหรอครับ ครับ ตี้ไม้เกือตี้เป๋นสีดำๆ นั่นนะ
เออ นี่ปอมาลองแล้ว
แตก อ๋อ แต่มันแข็งจัดเนาะ
แข็ง แข็ง แข็งมาได้
แข็งบ่ได้ อ๋อ ตี้เปิ้นเอาไว้ไปก้ำสลีนั่นกั๋นนะ
เออ นะ แต่ตี้จริงเนี่ย มันมีปอใจ๊หอก ตี้เป๋นสี่ค้อนนะ
หอกสี่ค้อน
มันเป๋นหอกกระเลิบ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 
อ๋อ ตี้แขวนตังข้างตวยนะ
เออ เออ บ่ แขวนคอเหมือนกั๋นนะ
บ่ว่านะ ตี้ไอ้ตั๋วนั่นมันแขวนตังข้างตวยใจ้ก่อ
บ่ ตังในเลย
แขวนตังในเลยแหละ แขวนตังในหั้นนะ
เออ อ๋อ สี่ค้อน ห้าค้อน ห้าใหญ่ นี่ดัง ดัง ดังไก๋
ครับ
อ๋อ แต่ก่อนนี่ปอเอามาแขวนนี่นะ เขายังมาดูเลยว่า ลุง มีงัวกี่ตั๋ว อย่ามาดังมาใจ๊หอกน่ะ
เออ
พอดีมันเอาไปโจ๋รกั๋นไง
ครับ
โจ๋รมันแบก หัวนี่สอบแบกนะแตกมาเลยแตก
ครับ
พอเลยบ่ดี ก็หายา หายามหาเหมือนกั๋นนะ นี่มาเจาะ
ครับ โอ้ ไม้เปิ้นฮ้องไม้ฮัดอีแหละ
ไม้ฮัด ไม้ฮัดมันแบบมันแก่นแบบไม้ชิงชันเนี่ย
เสียงมันจะดังกว่า
ดัง มันแน่น เจาะง่ายด้วย แน่นแล้วก็ถอย
ครับ
ดัง
ต๋อนนี้ป้อก็ใจ๊ไม้ประดู่กับไม้แดง
ดู ดูไม้แดง
เป๋นหลักเลยเนาะ
ครับ
โอ้ นี่วันละสองลูกครับ ลูกละ 200
เนี่ย ไม้หักไปหาไม้นี่มันนะ นี่ไม้มาตี้แป๋งอันนี้มันนะ นี่ ใส่จะนี่
อ๋อ ตี้จะแขวนตั๋วข้างอะนะครับ
แขวนตั๋วข้างตั๋วนี้
อันนี้ก็ใจ๊ไม้ไล่
ไม้ไล่
โอ้ สุดยอดคุณพ่อ
มีอยู่สองอันเนี่ย เนี่ย อันนี้อันนี้นะ เก่านะ
ครับ
นี่ปีแล้ว
ไปหาตอไม้ไผ่ที่มันมีโค้งงอตามธรรมชาตินะครับ
ตามธรรมชาติเนี่ย บ่ได้ดัดอย่างมันนะ
นี่อุปกรณ์ของท่านก็เป็นแฮนด์เมดครับท่านผู้ชม ทำมือทั้งนั้นเลยครับ ไม่มีอุปกรณ์ไฟฟ้าช่วยเลย
<laughs>
มีไฟฟ้าอยู่ แต่เป็นในเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้านะครับ นี่ใช้แบตเตอรี่รถเก๋งนะครับ แบตเตอรี่เล็ก ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ใหญ่ นี่ เลี้ยงวัวด้วย แล้วก็ทำงานฝีมือไปด้วยครับ <laughs> นี่อุปกรณ์ของท่านง่ายๆ ทั้งนั้นเลย ใช้ของพื้นบ้านนะครับ นี่ดู
ไอ้ตั๋วนี้มันบ่ยากไห้นะ ถ้ามาวันเนี่ยไห้อย่ายุบ เอาตี๋นย่ำอย่างมันได้หมด
ดี
ตั๋วนี้นะ
ครับ
ถ้าตะวันตกดินอย่าเลย
บ่ได้เลย
บ่ได้
เห่าอย่างเดียว
โดดใส่เลย
โดดใส่พ่อ
เพราะว่ามันเป๋นไอ้
นี่ พันธุ์ ท่านพูดถึงไอ้ลูกน้องของท่านนะครับ นี่ลูกน้องของท่าน
มันมีสองตั๋วนะ
กลางวันไม่ทำอะไร โอ้ ลิ้นการ
นั่น นั่น ตั๋วนะ ตั๋วนอน พุ้นนะ พุ้นนะ นั่น
โน่นอีกตัวนะครับ นี่
มันมาทุกวัน มันมีแหมตั๋วกั๋น ตั๋วนั้นมันนอนในซาเล้ง ในซาเล้ง
มีลูกน้อง
เออ สาม
สาม
ตั๋วนั้นมันอยู่ไหน มันอาศัยเอาไปบ้าน
ครับ
ไปบ้านเพราะหลานฮักมัน ให้กิ๋นลูกจิ๊นเลย ไก่ปิ้งเลย หื้อเป๋นหิบสองหิบ
อ๋อ คน
หลานฮัก
ครับ ได้กิ๋นแต่ใดมันก็ไปแต่นั้นน่ะเนาะ
นั่นน่ะ ครับ มันจะวันๆ เนี่ย เอาลงไปไหนอะ นอนในซาเล้งอย่างเดียวน่ะ
ครับ
รอกลับบ้าน ถ้าเอามาจอดตี้นี่บ่ได้นะ ยกซาเล้งมันบ่ได้ ยกตกใส่
อ๋อ
ขาง
ขาง
ขึ้นเฮาปฏิญาปอใส่หญ้าสูงเนี่ย เอาขึ้นมาบน บ่มีก๋านลง นอน ถ้าปอเอาวางไว้ปุ๊บนะ เอารถไปจอดห้างนะ
ครับ
งัวนี่บ่มีก๋านแตะต้องหามันเลย นอนบนแล้วก็
งัวก็เข้ากิ๋นหญ้าบ่ได้
กิ๋นบ่ได้ สบาย
ขางหญ้า
ขางหญ้า
โอ้ย หมาขางหญ้า
มันบ่มา นี่ปอบ่ได้ซาเล้ง เดี๋ยวมันอยู่พวกนั้น นอนในซาเล้งนั้น มันรอ
คนใผมาพูดคุยติดต่อป้อนี่ ป้อมีเบอร์โทรหยังจ๊ะครับ
094
094
843
843
0562
0562 ครับเนาะ
เสรี พุ่มเพียง
เสรี ท่าน เอ้ย คุณพ่อเสรีนะครับ เดี๋ยวท่านใดอยากได้วัวของท่านก็ลองโทรมาพูดมาคุย เผื่อคุณพ่อใจอ่อนนะครับ จะขายให้ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ตี้มาพูดคุยเนาะ เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงงัวตวย ไอ้ประสบการณ์การทำงานตวย แล้วก็
น่าเอามะกอกก่อ
อ๋อ บ่เป๋นหยังครับป้อ
เอาเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวปล่อยแบ่งนี่
ครับ ครับ คุณพ่อจะแบ่งมะกอกป่าให้ด้วย ท่านผู้ชมนี่ อยู่ในถุงนี่ครับ
เนี่ยก็ตกอยู่ บอกก็ได้วัน 20 บาทนี่
โอ้ย คุณพ่อเก็บไว้ขายดีกว่าก้า
บ่ บ่ เดี๋ยวยังมีแหม มันมีอยู่
บ่เอาหลายเด้อป้อเด้อ เอาสักสองสามแก่นก็พอละครับ
เอาสองสามแก่นใส่ถุงเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ เดี๋ยว
จกก็ได้เนาะ จกเลย
ครับ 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 เอาเป็นนี่เลย บ่ต้องใส่ถุงแล้วครับ เดี๋ยวผมหยิบเอาดีกว่า
เออ นั่น
นี่คุณพ่อแบ่งมะกอกป่านะครับ เอาไว้ไปตำน้ำพริกมะกอก นี่ครับ มะกอกป่า
ไปแหมแก่นนะ ไปแหมห้างเลย
พอแล้วครับ พอแล้วครับพ่อ ครับ
เนี่ยไปขาย 20 บาทนี่
นี่ให้คุณพ่อไว้หารายได้ดีกว่าครับ พ่อขอบคุณมากครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ